สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาการแก้วมณีประดิษฐ์ค่ะ
กับผมนายธนวัฒน์แพทย์ขิมครับ
ค่ะ โดยชื่อโครงงานของพวกเรานะคะก็คือการออกแบบนิทรรศการด้วยสื่อแบบมีปฏิสัมพันธ์ค่ะ
และชื่อนิทรรศการของพวกเราก็คือความสัมพันธ์ในย่านบานซานในจังหวัดภูเก็ตครับผม ครับ โดยสาเหตุที่เรามาจัดนิทรรศการนี้นะครับ ก็คือเพื่อนำเสนอเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนในย่านบานซานในรูปแบบ Interactive Design ครับผม แล้วก็การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Projection Mapping ครับ ครับ โดยนิทรรศการของชุด A นะครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่ว่าเป็นสื่อการให้ความรู้บน พื้นที่บานซานครับผม โดยจะมีส่วนของแผนที่ครับผม แล้วก็จะมีส่วนของจุดเด่นในย่านบานซานครับผม แล้วก็จะเป็นสื่อภาพบรรยากาศบนถนนระนองครับผม ครับ ในส่วนของแผนที่นะครับ ก็จะมีแผนที่ครับผม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของแผนที่ต่างๆ ครับผม แล้วก็จะมีชื่อสถานที่ต่างๆ อยู่บนแผนที่ด้วยครับผม แล้วก็จะมีเนื้อหาความเป็นมาของพื้นที่ในย่านบานซานครับผม ครับ โดยจุดเด่นในย่านบานซานครับผม โดยชุมชนบานซานครับโดดเด่นในด้านการตลาด ด้านการค้าส่งและปลีกไม่ว่าจะเป็นตลาดสดสาธารณะหนึ่งเทศบาล ภูเก็ตครับผม หรือเป็นตลาดบานซานครับผม ซึ่งมีแหล่งจำหน่ายวัตถุดิบมากมายครับผม แล้วจะมีตลาดดาวทาวน์เอ่ยบ้างครับผม แล้วก็ จะเป็นศูนย์กลางคมนาคม เป็นย่านค้าปลีกครับผม แล้วก็เป็นย่านที่มีตลอด 24 ชั่วโมงครับผม ส่วนของวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นสื่อภาพบรรยากาศบนถนนระนองในเขตบานซานครับผม
ค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นนิทรรศการชุด B ค่ะ ซึ่งจะเป็นการฉาย projection mapping นะคะ โดยคอนเซปต์ของนิทรรศการชุด B ก็คือ การที่เราได้เข้าใกล้ความสัมพันธ์ในชุมชนนะคะ โดยตัวแทนของ ต้นไม้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของชุมชนค่ะ ที่มีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็การค้าขาย แล้วก็เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม และการคมนาคมค่ะ ค่ะ โดยจะมีเซ็นเซอร์นะคะในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของการเข้าใกล้ค่ะ แล้วเมื่อเซ็นเซอร์ได้รับ ข้อมูลใช่ไหมคะ ก็จะไปดึง การทำงานด้านหลัง แล้วก็โชว์ภาพบนวัตถุตรงนี้ค่ะ